สวัสดีครับผมจิรเดชรถบ้านนะครับวันนี้นะครับมานำเสนอนะครับรถสวยๆอีกเหมือนเดิมนะครับผมคันนี้นะครับที่จะนำเสนอเป็น NISSAN TEANA นะครับ ตัวรถนะครับเป็นปีศูนย์หก Minor Change แล้วนะครับ สีสันรอบตัวรถ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคันนี้เป็นรุ่น สองพัน นะครับเครื่อง สองพัน สองร้อย เจ เค นะครับผม รอบๆตัวรถคือสวยมีเสน่ห์เลยนะครับ ไอท่อคู่ออกจริงนะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับ ตัวถังสวยนะครับไม่มีชนหนัก ห้องเก็บสัมภาระท้ายคือกว้างมากนะครับผมใส่ของจุของได้เยอะเลยครับ นะครับ ล้อแม็ก อาร์ เอส ศูนย์ห้า อาร์ อาร์ นะครับขอบสิบแปดจัด fitment ให้สวยๆหล่อๆนะครับ นะครับ หล่อๆเลยนะครับเดี๋ยวลองไปดูภายในกันนะครับผม ภายในยังสวยสะอาดนะครับได้เบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับผม นะครับแผงประตูสวยนะครับ ผ้าหลังคาสะอาดนะครับ มีแอร์หลังนะครับผม แผงประตูสวย เบาะหนังสวยเลยนะครับเบาะเดิมโรงงานนะครับผม นี่ครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับ หลังคาสวยใสๆนะครับบางๆเลยนะครับ ตัวจริงสวยมีเสน่ห์นะครับผม ไฟหน้าไฟตัดหมอกใสๆเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องสวยนะครับไม่มีชนหนักนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่มเรียบนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหล เกียร์เปลี่ยนลูกใหม่แล้วนะครับเครื่องเกียร์จบจบ สำหรับท่านใดหาอยู่นะครับคันนี้นะครับตัวรถเป็นปีศูนย์หกนะครับตัว สองร้อย เจ เค นะครับผม ราคาเปิดไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับขายเงินสดเท่านั้นนะครับผม ถ้าท่านใดหาอยู่คันนี้ผมการันตีครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถเก็บงานให้แล้วนะครับ รวมๆคือสวยมีเสน่ห์พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ สนใจก็ดูรถได้ที่เต็นท์จิรเดชรถบ้านนะครับศูนย์รวมรถยนต์ธนโชติสี่สิบสองซอยบรมราชชนนีเก้าสิบเก้าหรือว่าโทรนะครับศูนย์ เก้า สอง สี่ หก ศูนย์ สี่ สอง ห้า หกนะครับราคาไม่แพงนะครับแต่งให้พร้อมๆ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โอเคนะครับท่านใดสนใจก็เรียนเชิญครับขอบคุณครับ